สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดิน ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ไร่นะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางและติดคลองชลประทานแบบนี้แหละครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะโพ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก นั่นคือวิวเขาใหญ่นะครับ มองเห็นสวยงามมากชัดเจนนะครับ พื้นที่หันออกหันหน้าออกไปทางทิศเหนือนะครับ พื้นที่แปลงนี้จะมีทางสาธารณะสองด้านนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นทางสาธารณะ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามไร่นะครับ เป็นที่นา เขาขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนบาท ราคาต่อรองได้นะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะโพ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก พื้นที่สวยนะครับ เป็นพื้นที่แปลงเดียวผืนเดียวเลยนะครับ ทำนาเอาไว้ มีถนนสาธารณะสองด้าน มองเห็นวิวเขา วิวเขาใหญ่สวยชัดเจนนะครับ น้ำไฟครบนะครับ พื้นที่เป็นทุ่งนา ทุ่งนาล้วนๆเลยครับ ทำนาไว้ พื้นที่อยู่ไม่ห่างจากจังหวัดนครนายกนะครับ ไม่ห่างมาก พื้นที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอปากพลีนะครับ นัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ หรือว่าโทรมาก่อนก็ได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ